ครับ มีรายงานจากชาวบ้านมาครับว่าพบเห็นผีกล้วยในบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยสาดไปตรงนู้นอ่ะ ใช่
พบเห็นบริเวณแถวนี้นะครับ
แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราอยาก ไป หาว่าผีกล้วยยังอยู่หรือเปล่าครับไป เดินมาเลยครับตามมาครับ
เห็นหน้าผีกล้วย
เสื้อแดงๆเสื้อแดงครับ
ฮะเสื้อแดงผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ดูไหมเราจะคุยแบบดีๆอ่ะ
ต้องมีรูปเลยจ้ะ
นี่ครับ <laughs> ไปถามดิ
โอ้สาวน้อย
นี่ครับก็คือหน้าตาของผีกล้วยของเราเนี่ยครับ วันนี้กล้วยไม่มีครับเพราะว่ากล้วยหมดนะ
กล้วยซีซั่น2สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่ครับนี่อันนี้คือเสียงของผีกล้วยนะครับ
เจ็บหรือเปล่าครับ เจ็บไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บ
ครับ
เฮ้ยไปดูทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
มาไหมครับ
นี่ครับ คือผีกล้วยของเราเดี๋ยวเราจะ ให้ผีกล้วยเนี่ย แบบแนะนำแล้วก็สถานที่ว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง แล้วเวลาเขาหาอาหารเนี่ยเขาไปหายังไงนะครับไปเดี๋ยวเราจะให้ผีกล้วยเป็นคน present นะครับไป จุดแรกครับจุดแรก นะครับจุดแรก
มาอยู่นี่
คุณไปหาอาหารเนี่ยคุณใช้อะไรไปหาครับ
ผมใช้เรือครับ
เรือนี้ครับ เรือไหนครับ
นี่ครับ
อ๋ออันนี้เรือของคุณใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับของผมข้าวผมกินข้าว
เนี่ย
โอ้มีถ้วยด้วย <laughs> แล้วเราคุณนอนนะคุณนอนตรงไหนครับนอนชายหาดเนี่ยคุณนอนตรงไหนครับ
ผมนอนกลางทะเลตรงนั้นผมมุดทะเลไปครับ
อ๋อมุดทะเลอ๋อ
มุดดินครับ
มุดดินอ๋อโอเคครับ คุณลองเดินไปฝั่งนู้นหน่อยครับ ว่าฝั่งนู้นมันมีอะไรบ้าง
คุณสั่งผมทำไมครับเนี่ย
<laughs> อ๋อเดี๋ยวให้พี่กล้วยพาเดินไปนะครับ
ตัวโลครับตรงนี้มีตลาดครับ
นี่พาดูครับเดี๋ยวให้พี่กล้วยพาดูครับมันมีอะไรบ้าง
คนน่ากินอะไรครับ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เจ้าของวะ
ไหน
เอาหยอกหยอกพี่กล้วย
อันนี้เป็นกลิ่นตัวผมไหมครับ
กินตัว
น้ำไม่อาบครับ
ผมว่าอาบทุกวันครับ
ครับ
มึงจะหันอะไรนักหนา
พา ผมไปห้องน้ำของคุณหน่อยครับ
ไม่ครับผม
ไปเกือบก่อนครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำของผีกล้วยกันนะครับว่า เขาใช้ห้องน้ำยังไงนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะน่ากลัวนิดหน่อย
ไอ้ที่ตัวโก
เดินมาครับ ห้องน้ำคุณอยู่ไหนครับ
ตรงไหนนะ
ตอนนี้
ผมเกือบลืม
สาวน้อยคุณล้างห้องน้ำหรือเปล่า
ไหนครับ
ยกนี่พี่ผมเอง
อ๋ออะไรนะ
ผมลืมละครับวันนี้
ไหนคุณลองพาผมเข้าไปดูหน่อย พาผมเข้าไปดูหน่อย โอ้
ผมว่าผมออกก่อนดีกว่าครับ
แล้วห้องนี้ครับ ห้องนี้ทำไมคุณถึงล็อกครับ
ห้องนี้ผมห้องเจอครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะส่งหน่วยกล้าตายเข้าไป
อ๋อ ถือกระต่าย เข้าไปครับ เข้าไปดูเข้าไปดู
โอ้แม่สาวน้อย
ผมมีโปรตีนไหม
ที่มาเลยครับ ที่มาเลย
ต่อไปเดิน
ไม่ใช่เราแค่เก็บไว้
ตอนนี้ผีกล้วยมาช่วยแกะแล้ว
ไอ้เฮ้ยหรือ
ผมกำลังจะขึ้นเลย
เออ
ก่อนแล้วรองเท้าไหลเลย
ขาดไหม
มันหลุด
ไม่รู้นะหลุด
แล้วทีนี้กำลังจะวิ่งหนีไปลื่นเลนตรงนั้นอีก